กราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมครับเหมือนกับว่าตอนนี้เนี่ย รถเนี่ยทั้งหยุด แล้วก็ ทั้งเต็มมีทั้งหยุดทั้งเต็มนะครับผม วิดีโอนี้ผมก็จะไปเอารถมาทำการ อ่อมเนื้อนะครับไม่ใช่ มาทำการวิ่งดินเอ้ยวิ่งข้าวแล้วกันนะมาทำการใส่ข้าวเราจะเอาพี่หลงฟูโซ่ดีไหม มิซูมิชิเฮ้ยมิซูมิชิเอสถาดเฮ้ยไม่ใช่ เราจะเอาไอ้แดงเหมือนเดิมไหม ไอ้แดง ไอ้แดง คิดว่าน่าจะเป็นพี่แดงขายดากเหมือนเดิมเฮ้ยไม่ใช่คิดว่าน่าจะเป็นคันนี้เหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวเอาไปกันเลยละกันนะครับคุณผู้ชมครับก็จะมีทั้งพ่วงมีทั้งแม่มีทั้งพี่มีทั้งน้อง จะเป็นทุกอย่างให้ได้หรือไง เดี๋ยวไปใส่ข้าวครับเอาสักหนึ่ง รถ10 ล้อเลยครับผม สองพ่วงกันไปเลยครับคุณผู้ชมครับสองพ่วงกันไปเลย เพลง เพลงอะไรครับเนี่ยเพลงอะไรครับเนี่ย นี่เป็นเพลงอะไรกันครับเนี่ย ผัวไอ้ ไปเขากระเด็นไปเลยโอ้โหบ้าเอ้ย ภาษาไทย เอ๊บเอ๊บ เพลงอะไรครับเนี่ย โอ้โหแปลงนี้เสร็จอย่างรวดเร็วครับแปลงที่สองก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ อันนี้ผมออกไป อาบน้ำแปรงฟันดื่มน้ำปัสสาวะนะครับผม กลับมานะครับโอ้โหรถจะเสร็จหมดแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห เอ้ยไอ้บ้านี่ผมจะขึ้นรถไอ้นี่ โอ้โหผมจะขึ้นรถเกี่ยว เดี๋ยวเราเติมไปทีละคันเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ หมาเติมไปทีละคันละ ครับ ครับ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 โอ้ดูไฟวิ่งแล้วด้วยคุณผู้ชมปึ๊บปั๊บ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 ฮ่าโคตรฉวยอ่ะคุณผู้ชม โอ้ฝั่งนู้นมีทางรถไฟด้วยนะครับ เฮ้บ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  เอาละครับไปกันต่อครับไปกันต่อ ไปกันต่อครับไปกันต่อ ไปกันต่อเลยครับไปกันต่อเลย ในชาติตัวตนของคนจริงนะครับผม เลดทั้งคันนะครับเลดด้านนะครับคุณผู้ชมครับ ไปก่อนเด้อพี่นะไปก่อนนะครับ เฮบเฮบเฮบ <laughs> อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย ไปกันเลยครับไปกันเลยไปกันเลย บอกกาบอกครู หนูแค่บอกอาย เฮบเฮบเยอะ เฮบเฮบบอกกาบอกครู เทไปเลยครับเทไปเลย เทไปเลยครับเทไปเลย เทเลยครับเทเลยเทเลย เทเลยครับเทโอ้ โอ้ย เทแล้วครับเทเลย เฮบเฮบ เฮบเฮบเฮบ เฮ้ย โอ้ฟ้ามันสลัวซะเหลือเกินคุณผู้ชมเดี๋ยวผมเปลี่ยนบรรยากาศให้ ฟ้าบ้าอะไรสลัวใช่ไหมเอาเมฆมาสัก 2-3 ก้อนหน่อยดิ อะไรของมันวะนะไม่มีเมฆสักก้อนเลยปะเถอะ แต่ปะทุบด้วยโพเดียมเลยโพเดียมเลยนะ ครับ เจอ สมบูรณ์พัฒนาครับผมนะเลดทั้งคันเช่นกันนะคุณผู้ชม เลดทั้งคัน โอ้ยจะเสร็จแล้วคุณผู้ชม ไอ้หนูกาบอกอายเฮึบเฮึบเฮึบ ไปแล้วครับไปเลยไปเลย ไปแล้วครับไปเลยมาเลยครับตามมาเลยครับตามมาเลย ไอ้ไม่ต้องสตาร์ทเครื่องปะเนี่ย ปอเจริญกับปานเจริญครับผม นี่ครับผมนี่เลยนี่เลยครับมันต้องพูดคนนี้ครับผมบอกแล้วครับว่ามันต้องพูดคนนี้ครับผม วันเดย์มันต้องพูดคนเดย์นะครับผม ปึ๊บโอเคถอยไปเลยถอยไปเลยเอาแล้วบักฮาเนี่ยก็บอกทำไมมันไม่ใส่เลยโอ้โหแล้วไปดับเครื่องทำไมเนี่ยผมจะขึ้นรถอันนี้ เนี่ยมันต้องกดคนนี้คุณผู้ชมยูฮูใส่ไปเลยครับใส่มาละ ใส่ไปเลยใส่ไปเลยเลททั้งคันเลททุกคันครับผม <laughs> เลททั้งคันเลททุกคันใส่ไปแล้วครับใส่ไปเลยเดี๋ยวเอาไอ้นี่เอาหัวลงอีกดิเอาหัวลงอีกดิ หัวสูงเกินไปหัวสูงเกินไป อยากหัวสูงทีหลังจากหัวสูง <laughs> ปึ๊บ สมบูรณ์ไปไหนวะสมบูรณ์ไปนู่นแล้ว เอ้าแล้วไอ้นี่มันอะไรของมันวะเนี่ย แล้วไปเกี่ยวไหนต่อวะเนี่ยเฮ้ย เอาเฮ้ยไม่มีที่เกี่ยวแล้วเว้ย เอาแล้วไอ้นั่นเป็นอะไรวะน่ะ ฟังแม่งแต่เพลงเดียวอยู่นี่แหละเผลอไปดับเครื่องไงคุณผู้ชม โอ้อะไรของมันวะเนี่ยไปครับไปกันต่อเลยไปกันต่อเลย ครับครับ น่าจะเกี่ยวตรงนี้นะครับคุณผู้ชม ปึ๊บ แม่หนูกาบอกอาย เพลงอะไรกันเนี่ยเพลงสมัยตอนนู้นตอนผมเด็กๆเลยนะเพลงเนี้ย ปึ๊บมา ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ปึ๊บเอางี้เดี๋ยวเอาคันนี้เดี๋ยวเอาคันนี้เฉียงไปนู่นเอาคันนั้นเฉียงมานี่ ไม่ใช่เอาพี่ก็เฉียงไปนี่ดิพี่เอ้ย พี่จะเลี้ยวไปไหนแล้วแม่พี่ก็เนาะ ไอ้บักฮาเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ พี่จะเฉียงไปไหนล่ะพี่เอ้ยอ๋อมันเฉียงตามนาเหรอ อ๋อโอเคโอเคอ๋อนามันเฉียงมานี่ นี่นามันเฉียงไปนู่นนามันเฉียงไปนู่น นู่นนามันเฉียงไปนู่นเฉียงไปเลยเฉียงไปเลยช่วยกัน ผมไปใส่เจ้าช้างก่อน เกี่ยวด้วยเหยียบด้วยนะอย่าลืมเหยียบด้วยนะอย่าลืมเหยียบด้วย อ้าวแล้วปานเจริญทำไมอ่ะ โหเจ้าช้างเหลืออย่างเยอะเลยคุณผู้ชม เจ้าช้างเดี๋ยวค่อยใส่แล้วกันเนาะ เหลือเยอะเกิน ใจอ้ายรับรู้ แค่บ้านอยากเป็นกูเด้อมันต้องพ้นคนนี้ไปเลยครับไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยครับไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยลูกพี่ไปเลยเดี๋ยวผมไปใส่ตามก็ได้ โอ้สมบูรณ์ไม่เก็บตรงนี้หน่อยดิ ไอ้นี่จะไปไหนวะเนี่ยมันไม่ปิดปากวะเนี่ยเอ้าอันนี้ไม่ได้ปะ เฮ้ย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 ไอ้ปานเจริญ ปานเจริญทำไมดับเครื่องอย่างนั้นอ่ะ โอ้ต้องวิ่งไปดูอีกโอ้โหอะไรวะวุ่นวายกันจัดแล้วคุณผู้ชมวุ่นวายกันจัดคุณผู้ชมวุ่นวายกันจัด วุ่นวายกันจัดครับวุ่นวายกันจัดแหม อ๋อมันเกี่ยวเสร็จแล้ว ใส่ไปครับใส่มา เกี่ยวสะอาดบ้างไม่สะอาดบ้างก็ขออภัยนะครับ ไปครับมา โอ้งานลุมครับงานลุมอันนี้80ไร่นะคุณผู้ชมลุมไปเรื่อยๆอ่ะนู่นอ่ะ มันไม่ใช่แปลงเดียวนู้นเดี๋ยวไปลุมตรงนู้นอีก เอาแล้วไอ้นั่นมันดับทำไมล่ะเฮ้ย แล้วดับทำไมล่ะไม่ไปต่อล่ะ ไปกันต่อครับไปกันต่อ ผู้ชมเคยฟังไหมเพลงแบบเนี้ย <laughs> เพลงสมัยเก่าด้วยเนี่ย อันนี้มันดับทำไมวะเนี่ยเฮ้ยมันมึนอะไรของมันวะเนี่ย โอ้ ไอ้นั่นจะล่วงแล้วทำไมมันไม่เกี่ยวไปวะอ๋อ ไอ้นั่นไม่เกี่ยวไปฝั่งนี้อ่ะ อันนั้นมันจะเกี่ยวไปไหนอ่ะเอาอันนี้ไม่หมุนอ่ะปากไม่หมุนอ่ะเฮ้ยไม่หมุนแล้วมันจะเกี่ยวยังไงอ่ะ มาเกี่ยวป้า ไปเลยครับไปเลยไปเลย อย่าไปชนกันดิอย่าไปชนกันดิ ชนกันไหมชนกันไหม โอ้หลายคันมากหลายคันมากเฮ้ยผมไปหน่อยผมไปหน่อย ไม่ชนเว้ย เหลือจะเชื่อ ไอ้ช้าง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  ช้างไม่เก็บไอ้ตรงนี้ช้าง โอ้ช้างมึงพี่มึงจะเดินมาทำไมไม่เก็บขอบอะ ผมงงจริงๆเนี่ยคุณผู้ชม โอ้รถเดินแม่งอย่างช้าเลยดูดิ ไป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  โอ้ ไปครับมา ไปเลยครับไปเลยไปเลยไปเลยเอา เก็บงานขอบหน่อยพี่ช้าง พี่เล่นไม่เก็บเลยอ่ะ มาสมบูรณ์มานี่สมบูรณ์มาเนี่ย สองคันนั้นนะไม่เก็บตรงนั้นไป ปานเจริญเสร็จเรียบร้อยแล้วเร็วมากเลยอ่ะคุณผู้ชมเหลือตรงนี้นิดนึง โอ้เหลือตรงนี้อีกด้วย ไปไหนพัวโอ้ย ไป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  สมบูรณ์ครับสมบูรณ์โอ้โหลุม5 คันเลยคุณผู้ชม ไปครับไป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 ลุมไปเลยลุมไปเลย จงจัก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 ไปเลย สมบูรณ์มันโปปาดโปปาดดีว่ะสมบูรณ์เนาะคุณผู้ชมนะ ไปเลยครับไปเลย มันเดินช้ามากเลยอ่ะ มันขึ้นเนินด้วยนะครับ โอ้โหช้างติดต้นไม้อีกปะโถเอ้ยช้างมันเดินไปหาเกี่ยวเองแหละ ไปหาเกี่ยวเองเด้อเจ้าของนา ผมคนนึงนะไม่เกี่ยวให้ <laughs> หยอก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  ไปครับไปไปครับไป คือจดจัดจดจัดจดจัด ฝุ่นตลบปวนเลยฝุ่นตลบปวนเลย ไหนว่าผมตั้งค่าฝุ่นไว้เท่าไหร่วะ โอ้สุดแล้วนะฝุ่นสุดแล้วนะทำไมมันยังดูเหมือนน้อยอยู่เลยเนาะฝุ่นอันนี้ตั้งฝุ่นไว้สุดแล้วนะ ปึ๊บมา เนี่ยเก็บไปเลยเก็บทั้งหญ้าเก็บทั้งข้าวอ่ะ สองคันนั้นว่ายังไงสองคันนั้นว่ายังไง สองคันนั้นว่าไงครับสองคันนั้นว่าไงครับ โอ้เสร็จไปแล้ว โอ้ปอเจริญไหวหรือเปล่าเนี่ย ปึ๊บ โอ้โหแล้วช้างมึงไม่เก็บตรงนั้นมะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวผมจะเดินไป แปลงใหม่นะครับคุณผู้ชมผมไม่แน่ใจว่าใช้ AI เดินได้หรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะคุณผู้ชมครับแหม คิดว่าน่าจะได้เหมือนกันนะ โอ้ ต้องระวังต้องระวัง โอ้ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ต้องระวังนะครับ โอ้ต้องระวังต้องระวังต้นไม้นะครับผม โอ้ดูดิมันเหลืออย่างเยอะเลยอ่ะตรงนั้นอ่ะ อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยเดี๋ยวไปเก็บช่วยกันไปเก็บช่วยกัน ไปเก็บช่วยกันไปเก็บช่วยกัน มาเดิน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 มา เดินมาครับเดินมาเดินมาเดินมา มาเลยครับมากันเลยมาเลยครับมาเลยมาเลยมาเลย โอ้ตรงนี้แม่งเหลืออย่างเยอะคุณผู้ชม เหลือจะเชื่อมึงเหลือไว้ทำไมเนี่ยลูกพี่ โอ้โหเหลือจะเชื่อเลยเนี่ยโอ้โหรถเราอยู่ข้างล่างนู่นอ่ะ โอ้โหมาแล้วมาแล้วช้างมาแล้วช้างมาแล้ว ฝั่งนี้ว่าไงฝั่งนี้ว่าไง โอ้หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วยู ฝั่งนี้หมดแล้วครับฝั่งนี้หมดแล้ว สุดยอดครับสุดยอดสุดยอดยกนิ้วให้เลยครับยกนิ้วให้เลยเดี๋ยววิดีโอหน้าจะพาคุณผู้ชมไป เดินไปแปลงใหม่แล้วกันนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรียงเดินเรียงแถวกันเลยเนาะ นี่เก็บไปเลยเก็บไปเลย เดี๋ยวพาไปแปลงใหม่พาไปแปลงใหม่ ทรงผมทรงใหม่ ไปครับป้าเดินไปดิ ปึ๊บ แล้วมันจอดทำไมวะเนี่ย อ๋อต้นไม้เหรอ อ๋อได้ถ้าต้นไม้เดี๋ยวผมเก็บให้นะเพราะถ้าต้นไม้อะ กลัวอะไรแค่ต้นไม้เนี่ย เฮ้ย ใช่ผมกลัว ผมก็แตนต่อ ผมกลัวแตนต่อยเอานะผู้ชมเดี๋ยวเห็นไหมมันรู้จักถอยเห็นไหม สมบูรณ์มันรู้จักถอยไง มาพี่เดี๋ยวผมจัดการเองพี่ สมบูรณ์มันรู้จักถอยไง คุณผู้ชม โอเคผมเดี๋ยววิดีโอนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับโอ้ย ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าแล้วกันนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะเดินนะครับไปแปลงต่อไปก็ตอนนี้เราได้2แปลงกันแล้วนะครับตอนนี้80ไร่อีกเยอะเหมือนกันครับคุณผู้ชมครับแหม โอ้โห เนี่ยครับ80ไร่ก็อีกเยอะเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมอันนี้ภาพจากโดรนนะครับมา เสร็จแล้วเสร็จแล้วโอ้โห ใช้เวลาค่อนข้างที่จะโอ้โหนี้แปลงหนึ่งนะครับแปลงหนึ่งเราอยู่นี่ แปลงสองมาแปลงนี้เดี๋ยวแปลงสามจะเดินมาแปลงนี้กันต่อนะมาลุมแปลงนี้แปลงนี้น่าจะง่ายหน่อยครับเพราะว่ามันดูโล่งๆแต่ว่าเล็กแปลงเล็กๆก็แป๊บเดียวนะแปลงนี้ไม่ได้เกี่ยวนะครับแปลงนี้ไม่ได้เกี่ยวนะครับ แล้วก็จะเดินมาแปลงนี้แปลงนี้จะง่ายเลยครับมันตรงนะครับผมเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ โอ้โหเสียงรถจู้แจ๊บจู้แจ๊บ